สวัสดีค่ะทุกคนนะสอดอสไตล์วันนี้ก็ไม่มีอะไรขอบ่นตั้งแต่เช้าหน่อยนี่มานั่งทำงานก็รู้สึกว่าอึดอัดมากเรานี่แบบออฟฟิศใหญ่โตขึ้นถอยออกมา เห็นปะแค่ถอยเก้าอี้ก็ชนแล้วบริษัทโตขึ้นคนมากขึ้นมันก็ต้องขยายถูกไหมไม่ได้แล้วอ่ะจริงๆนะพี่ไว้
อยู่กันแบบนี้อบอุ่นดีออก
อบอุ่นสิอีดอกโอ้โหแอร์สิบเก้าเปิดมาปุ๊บเปิดมาปุ๊บ เป็นไงเหงื่อออกรักแร้นี่มึงทำให้เซเลบระดับประเทศเหงื่อออกรักแร้ทำให้เซเลบระดับประเทศเหงื่อออกรักแร้เหงื่อออกรักแร้ได้ยังไงยังไงไม่ได้แล้วเราเติบโตขึ้นเราก็ต้องแบบขยายใหญ่ได้แล้วมันทำงานแล้วมันคิดไม่ออกอะไรมากคือเขาต้องทำครีเอทีฟด้วยอ่ะพอมันอยู่ในที่อุดอู้มันคิดไม่ออกมันตันหมดสมองเขามันวิ่งไปชนนู่นไปนี่ไปตรงนี้ออกตรงนั้นมันชนไปหมดเลยมันเตอร์อ่ะ
บีก็เดินออกไปนอกบ้านดิไปคิดนอกบ้านไปไปคิดนอกบ้านไปมันจะได้กว้างๆจะได้กว้างๆ
บีซื้อออฟฟิศใหม่ให้หน่อย ไม่ต้องงงจริงๆเพราะได้ที่หนึ่งมาทุกคนอยากได้ออฟฟิศใหม่กันไหมใช่ทุกคนอยากนั่งในที่กว้างๆดีๆไหมใช่ทุกคนพร้อมที่จะย้ายไปด้วยกันไหมใช่เพื่อนเขาแนะนำมา
คือมันดี
มันดีมัน cool และมันเหมาะสำหรับที่เราจะไปอยู่ด้วย ทำไมคิดทำไมกูได้ยินมึงคุยกับเพื่อนอยู่ไม่ต้องเลยมันเป็นจะปฏิเสธทำไมชีวิตมึงไม่ปฏิเสธไม่ได้เลยเหรอฮะไม่ปฏิเสธกูสักอย่างไม่ได้เลยเหรอต้องปฏิเสธให้มันมีฟอร์มอะไรอย่างนี้เหรอคนเราอยู่ด้วยกันไม่ต้องมีฟอร์มหรอกมีแค่เงินก็พอมีแค่เงินก็พอ มันต้องใช่แล้วแหละคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดง่ายต้องเดินไปดูต้องเดินไปดู
ต้องเดินไปดู
นี่ไม่ขำไม่ขำ
ไม่คล้องด้วยไม่คล้องด้วย
นะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูออฟฟิศใหม่ของพวกเรานะคะ
โหไม่รู้ว่าคบแฟนหรือเลี้ยงโจรไว้ในบ้าน
มีแค่เงินก็พอ
แค่บอกว่าบีเขาอยากได้เนี่ยความรู้สึกมันไม่เหมือนแบบเป็นแฟนที่แบบอ้อนแบบบีเขาอยากได้นู่น คำว่าแบบอยากได้นู่นของบีอ่ะบีเขาอยากได้เนี่ยเหมือนแบบประโยคคำสั่งอ่ะ แบบว่ามึงต้องให้กูนะมึงต้องให้กูนะ
มีแค่เงินก็พอ ทำไม
กูเก็บเงินไม่ได้ก็บอกว่ากูตั้งตัวไม่ดีอีก
มีแค่เงินก็พอ
ใกล้ถึงยังเนี่ย
ใกล้แล้วเนี่ยเห็นไหมอ่ะให้ดูเนี่ยอันนี้เดอะไนน์พระรามเก้าเลยเดอะไนน์เห็นปะทำเลเป็นไง
อ๋อ แล้วแล้วโครงการอยู่ไหน
ข้างหน้านี่ไง
อ๋อเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเหรอ
เออเห็นปะ
โอ
ติดเดอะไนน์เลยบนทำเลพระรามเก้าแอร์พอร์ตลิงก์ข้างหน้าเลยออกไปปุ๊บก็สุวรรณภูมิสิบนาที
้ ไอ้เหี้ย ถึงละ
เห็นปะ โอ้โห
เนี่ยเหรอบี
ของจริงสวยมากนี่ข้างๆเรานี่เดอะไนน์เลยนะ
เออว่ะอยู่ใกล้แค่นิดเดียวจริงด้วยที่เมื่อกี้ผ่านเดอะไนน์มายังไม่ทันถึงหนึ่งนาทีเลย
ก้าวขาไปปุ๊บอุ้ยเดอะไนน์กลับมาอุ้ยอีเลเมนต์อุ้ยเดอะไนน์อุ้ยอีเลเมนต์คิดดูดิ นี่เขามีรถกอล์ฟให้ด้วยนะ
ไหนอะโปรโมทดิ
มามา
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเคยเยี่ยมชมโครงการหรือยังคะ
ยังเลยค่ะครั้งแรกค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ หลังนี้นะคะ เราตกแต่งเป็น ห้า กับ สี่ เป็นอยู่อาศัย
อ๋อ
สาม สองหนึ่ง เป็นออฟฟิศ เป็นโฮมออฟฟิศที่ตกแต่งให้ลูกค้าดู โครงการ The Element นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ยูนิต โดย หนึ่ง ยูนิตเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ชั้น พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ ตารางเมตร ห้าสิบเจ็ด ตารางวาภายในตัวบ้านลูกค้าสามารถจอดรถได้ทั้งหมด
อ่า
หก คัน ในตัวบ้านเนี่ยจะมีลิฟต์ให้ หนึ่ง ตัว ทุกยูนิตจะมีลิฟต์หมดใช่ค่ะ
มีลิฟต์ด้วย
ทุกยูนิตจะมีลิฟต์หมดเลยนะคะ
อ๋อ
อยากในบ้านมีลิฟต์มานานแล้วขึ้นชั้นสองยังขี้เกียจเลยเอาจริงๆนี่ถ้าเกิดเราจะกดลิฟต์เนี่ยซ้อมไว้ก่อนเวลาเพื่อนมาเมืองเมืองขึ้นลิฟต์มาเลยลิฟต์ที่ไหนกูไม่ได้มาคอนโดก็บ้านกูมีลิฟต์อ่ะก็บ้านกูมีลิฟต์อ่ะเออ
เชิญค่ะ
มันบ่นมาตลอดเลยเนี่ยว่าแบบอยากได้บ้านที่มีลิฟต์นะบ้านที่มีลิฟต์นะ
เชิญค่ะ
แป๊บเดียวถึงชั้นสี่แล้ว
อุ้ย
ค่ะ
อุ้ยดูแสงดิกว้างมากเลยอ่ะชอบบีมันออกมาแล้วเป็นห้องครัวดูดีบีเห็นไหมเขาจะทำอาหารให้บีกินได้เห็นไหมแล้วแสงเข้าพอดีที่ดูเราต้องถ่ายงานในที่ที่มีแสงเข้าบ้านทุกวันนี้แสงได้แค่มุมเดียวแล้วถ่ายได้แค่มุมเดียวมันน่าเบื่อปะน่าเบื่อเนี่ยโต๊ะอาหงโต๊ะอาหารวางตรงนี้เป็นแบบว่าครัวเปิดได้เลยบีเราดูรวยขึ้นมาทันทีบีเราดูรวยขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
อ๋อ ไอไอไอ จริงเหรอ
เออจริงๆเราก็มีตังค์ประมาณนี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดบีซื้อที่เนี่ยเราดูรวยเลยนะเราดูรวยเลยนะ
ต้องเขาซื้อด้วยเหรอ
ต้องไว้ซื้อเท่านั้น
แล้วบีไม่ซื้อเหรอ
แต่เขาช่วยผ่อน
อุ้ยจริงเหรอผ่อนเดือนเท่าไหร่
ได้ อืม แต่เขาช่วยผ่อน
ไม่ไม่คุยเรื่องผ่อนเลยอะ
อันนี้คือ
ที่นี่ออกแบบมาชั้น สี่ สามารถทำเป็นห้องพักได้ทำที่อาศัย
ห้องนอนเล็กแล้วเหรอ
สำหรับเพื่อนที่มาปาร์ตี้แล้วก็กลับบ้านไม่ได้
เฮ้ยเขาชอบอ่ะ
ใช่ค่ะ
สวยดีแบบเนี้ย
ชั้นห้าเราจะไม่ให้ลิฟต์ขึ้น เนื่องจากเราเน้นความเป็น
ครับ
private ค่ะความเป็นส่วนตัวใช่ค่ะ
อืมต้องเดิน ก็ต้องเดิน
ก็ต้องเดินยังไงได้ก็ต้องเดินอยู่ดีแต่ก็คือมันสะดวกมากตรงที่ว่ามันกดลิฟต์มาที่ชั้นสี่แล้วก็เดินขึ้นหนึ่งชั้น
เชิญค่ะ
โอ้นี่มันห้องนอนใหญ่
อ๋อ
ใช่ค่ะ ห้องห้อง master bedroom เลยค่ะ
เป็นห้องนอน
ใช่
ได้ทำเป็นสตูของได้ก็ยังได้นะตรงเนี้ยเอาไว้ถ่าย
ไลฟ์เหรอไลฟ์เหรอ
ไลฟ์เออตั้งไลฟ์
ตั้งไลฟ์แบบมุมนี้
ตั้งไลฟ์เสร็จปุ๊บกินเสร็จปุ๊บวางข้าววางจุ้ยจานแล้วก็กิ้งกิ้งไปกิ้งไปนอน <laughs> อยู่บนเตียงแสงเข้าด้านนี้นะถ่ายรูปมาโหโคตรสวยบอกเลยชอบบ้านที่มันแบบมีหน้าต่างกว้างๆอย่างเงี้ย
คือถ้าถ่ายรูปไม่สวยคือได้ก็จะไม่ชอบ
ถูกต้องผู้หญิงต้องการแค่นี้เลยค่ะอะไรก็ได้ขอให้ถ่ายรูปสวยอะไรก็ได้ขอให้ถ่ายรูปสวย
งั้นควรเปลี่ยนหนังหน้างั้นควรเปลี่ยนหนังหน้าก่อนเลยอันดับแรก แล้วจะถ่ายรูปสวยขึ้นมาทันที
มันก็พูดตรงไปด้วย
<laughs> เนี่ยเห็นว่าพี่เขายังแบบเอ้ยใช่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 
หนูสาวถ้าคือเป็นลูกค้าพี่เลยนะ พี่ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
หนึ่งสองสาม
เนี่ยมุมนี้มุมนี้มุมนี้
หนึ่งสองสามอ่ะให้ดูก่อน
แสงสวยมากทุกคนดูดิดูดิโอ้โห
ชั้นห้าเรามีระเบียงด้านนอก
อ๋อนี่เฮ้ยแต่จริงๆทำแบบนี้โอเคนะ
ใช่ใช่ปาร์ตี้อะปาร์ตี้กับเพื่อนเราจ้างวงมาเล่นตรงนี้ปิ้งบาร์บีคิวแล้วก็แบบฮือฮาฮือฮา
อ่ะ นี่ห้องนอนเรานะ
ปกติเพื่อนเราก็นอนห้องเราเหยียบย่ำที่นอนเราอยู่แล้วกลัวอะไร กลัวอะไร นี่ walk in closet ห้องนอนใหญ่มากเลยนะ เท่าของเราเลยอะ
แค่ใส่เสื้อผ้าบีอย่างเดียวก็ไม่พอแล้วมั้ง
อยากเห็นห้องน้ำชั้นห้าค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ เป็นห้องน้ำใหญ่นะคะ
อุ้ย อุ้ยสวยอะ
เฮ้ยห้องน้ำใหญ่มากนั่งขี้ตรงนี้นี่ไม่อึดอัดแน่นอนอะ
ใช่ คนเราน่าจะมีความสุข มันต้องมีที่ปลดทุกข์ที่สบาย ต้องมีที่ปลดทุกข์ที่สบาย เข้าใจปะปะอยากเห็นชั้นทำงานแล้วอะที่นี่มันมีที่ทำงานด้วยบีคิดดู
อ่าโอเค
เรามีบันไดหนีไฟให้ด้วยนะ หนักนิดนึง
โอเค
เฮ้ย
กูว่าไม่ใช่บันไดหนีไฟอ่ะอันเนี้ยบันไดหนีเมียบันไดหนีเมียเที่ยวอ่ะ
อ๋อเดินอ่าเดินหนีเดินหนี
เดี๋ยวถ้าลงหน้าบ้านปุ๊บเห็นรถออกอะไรมันก็จะมีปัญหาอ่ะออกมานี่ปีนลงไปเลยแล้วก็เดี๋ยวให้แก๊ปเนี่ยมารอจอดรถอยู่แถวเนี้ยเออแล้วก็ไปเลยไปเที่ยว
นี่
อ๋อ
ชั้นสามทุกคนห้องเนี้ยจะเป็นห้องแบบว่าเอาไว้ทำงานเดินลงมาจากห้องนอนพี่อันนี้เขาแต่งให้เป็นอย่างนี้เลยหรือว่าเราแต่งเองก็ได้
ลูกค้าออกแบบตามสไตล์ลูกค้าที่ชอ้
โอ
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วคือที่นี่คือมีออฟฟิศสองชั้นเนาะใช่ไหมครับจริงๆเขาเจอที่นั่งเขาแล้วแหละที่นั่งบีเขาบีคงต้องไปนั่งในห้องน้ำอ่ะอันนี้เป็นที่นั่งเขา
บได้เลย ใช่
อ๋อผู้บริหาร
มาสัมภาษณ์งานเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อพิมรดาค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบค่ะยี่สิบค่ะ
เคยทำงานมาไหมครับ
เคยค่ะ
ทำงานอะไรมาบ้างครับ
ทำนาบนหลังคนทำนาบนหลังคนค่ะ
<laughs> แล้วตอนนี้ครับ
ทำนาบนหลังผัวทำนาบนหลังผัว
บนหลังผัว
<laughs> หลังผัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เกิดมาไม่เป็นอะไรค่ะเป็นชาวเกาะอย่างเดียว ไม่ได้ไปเกาะอยู่ทะเลนะคะเกาะผัวแดกเกาะเกาะเกาะผัวแดกค่ะ
<laughs>
วันนี้ก็อยากจะมาสมัครงานค่ะ
มี reference ไหมครับ
โอ
อ๋อมีทดลองงานอะไรยังไงก่อนได้ไหม
้ ต้องการท่าไหนคะต้องการท่าไหนคะ
<laughs> ปีสามเดือนอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เอาไม่มีค่ะอยากได้ต้องมัดจำทันที
<laughs> โอเคเฮ้ยตรงนี้โอเคนะอันนี้คือเป็นห้องผู้บริหาร
ถ้าเกิดบีซื้อบีจะได้ห้องนี้ไปเลยเขาให้บีไปเลยเพราะเราดูรวยขึ้นเลยเราก็ต้องขยับขยายเข้าใจปะ
จริงเหรอ ทำไมต้องใช้คำว่าเราอ่ะ
ไว้รวยนะคะไว้รวย
<laughs>
นี่อันนั้นก็ห้องแบบ private อันนี้ก็เป็นห้องประชุมก็ได้มันไม่ได้มีแค่ตรงนี้มันเปิดมาปุ๊บมีระเบียงเลยมีระเบียงด้วย
อ่าระเบียงอันนี้สามารถออกไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เห็นปะคือด้วยงานของเราอ่ะเวลาที่ทำงานของเรามันต้องดีมันต้องโปร่งมันต้องโล่งและสบายเพราะฉะนั้นคือเราทำงานกับไอเดียกับการคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันอยู่ในที่อุดอู้อะไรอย่างเงี้ยมันจะคิดไม่ออก
อ๋อ
ทุกคนอยากนั่งในที่กว้างๆดีๆไหม
เห็นปะเขาต้องใช้สมองหนักอ่ะบีต้องเห็นใจเขาด้วย
สรุปนี่คือต้องมีที่ใหม่ถึงจะคิดงานออก
ใช่ งานเขาจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนี่ออกเรื่องออกมาก็เป็นห้องครัว
จริงๆถ้าเขารับบีทำงานเขาก็คงให้บียืนอยู่แถวนี้แหละถือผ้าเช็ดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยคอยเดินโต๊ะ
เนี่ย อ่ะได้แล้วก็ใส่เมดปิดข้างหน้าเปิดหลังปิดข้างหน้าเปิดหลังโอเคป่ะ อ่ะยังไง
<laughs> เรียกเข้าห้องเลยเรียกเข้าห้องเลย
ต้องการท่าไหนคะ อุ้ยไปดูชั้นสองกันอันนี้ชั้นสามชั้นนี้มีห้องน้ำด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ห้องน้ำที่โครงการมีทุกชั้นค่ะ
อ๋อ
ถ้าซื้อก็คือตกแต่งให้แบบนี้เลย
ได้แบบนี้เลยใช่ค่ะ
ห้องน้ำที่นี่ทุกชั้นเขาตกแต่งให้เลยนี่ห้องนี้เป็นห้องที่เราแบบเอาไว้ถ่ายก็ได้ชั้นสามเป็นออฟฟิศเอาไว้แบบเอกสารอะไรบาๆใช่ป่ะว่ามีห้องส่วนตัวคุณไงชั้นนี้เราก็เป็นเปิดโล่งเลย
เออจริงๆตรงนี้แค่ทากำแพงขาวเป็นสตูดิโอได้เลยนะ
ใช่อันนี้พื้นที่เท่าไหร่คะ
เนื่องจากชั้นสองอาจจะมีระเบียงด้านหน้าจะอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
โอ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
้
ตารางเมตร
เพราะว่าเห็นในรูปอะมีปลูกต้นไม้อยู่ข้างหน้าด้วย
ไหน เอ้ยดีทุกคนกว้างมากไม่ใช่กว้างอย่างเดียวนะคือเพดานสูงด้วย
นี้เวลาถ้าเลือกซื้อบ้านหรือเลือกมาดูบ้านสักที่หนึ่งอะเรื่องเพดานมันมีผลมากๆเลยนะ
ใช่
มันทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดเวลาเราอยู่เวลาเราอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนที่เขาบอกว่าจอดรถคือข้างในหกข้างหน้าเนี่ยอีกสองคันตรงนี้เลยแบบไม่ได้เบียดถนนใหญ่เลยดูดิ ดูดิคือถนนใหญ่ถนนหลักเขามันจอดได้เลยบีเห็นปะเขาทำให้พื้นที่หน้าบ้านมันกว้างมาก เดี๋ยวขอไปดูชั้นสี่อีกรอบหนึ่ง ชอบ เอาให้ได้ อุ้ยพี่เดี๋ยวลิฟต์เนี่ยเข้าได้ทีละกี่คนนะคะน้ำหนัก
ได้ทั้งหมดหกท่านค่ะ น้ำหนักที่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลค่ะ
อืมโอเคหกคนบีซื้อออฟฟิศได้แล้วเขาจะได้ทำงานสมองปลอดโปร่งทุกคนช่วยเชียร์หน่อยพี่ๆคะนี่คือทำเลอะไรทำเลข้างๆเดอะไนน์พระรามเก้าพระรามเก้าทำเลดีชิบหายถึงเรานะโตขึ้นเราแบบอยากจะไปอยู่ที่อื่นเราขายได้เราขายได้ซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยอันดับแรกเลยหนึ่งดูทำเลคุณพ่อบอกสองเลยพื้นที่พื้นที่ใช้สอยพื้นที่ต่างๆสามคือตัวบ้านนี่เรารู้ไหมเราเนี่ยไปต่างประเทศกันทุกเดือนบินทุกเดือนบ้านอยู่นู่นดอนเมืองตกเครื่องอยู่แล้วอ่ะเข้าใจปะบ่อยมากเนี่ยมาอยู่เนี่ยย้ายที่ทำงานมาอยู่ที่นี่ด้วยใกล้สุวรรณภูมิแค่สิบห้านาทีใกล้แอร์พอร์ตลิงก์แค่สิบนาทีรถไม่ติดไม่ต้องไปเสี่ยงไม่ต้องมาลุ้นด้วยทุกวันเนี่ยวิ่งทุกครั้งที่มาสุวรรณภูมิงงมากแม่เราอยู่ในยุคของวัยทำงานทำนาบนหลังผัววัยเป็นผู้เป็นคนเกาะผัวแดกค่ะวัยในก้าวสู่ของความมั่นคงในชีวิตนี่สิ Element ไนน์ นี่ขายเขาด้วยขายเลยมาดูด้วยขายเขาด้วยต้องขายแล้วแหละเขาต้องลดให้กูเขาต้องลดให้กูสักสองสามล้านก็ยังลดวะ กูว่าเขาต้องลด
คือถ้าเราถ่ายคลิปอย่างนี้คือเขาจะลดให้เราใช่ป่ะ
ได้ว่าเขาต้องลด ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวลดลงมาอ่อนๆเองเดี๋ยวลดลงมาอ่อนๆเอง
นี่ถ่ายไว้เพื่อไปหักคอเจ้าของเขาใช่ป่ะ
ไม่ได้หักคอไปบอกว่ามีคลิปนะคะรีวิวขนาดนี้ให้แล้วนะคะกดซื้อนี่เขาต้องให้อย่างน้อยเขาให้ค่าแบบส่วนกลางฟรีวะเอาเลยไหม นะ
เอาจริงเหรอ
เอาจริงงั้นจองเลยได้ไหมคะ
จองได้ค่ะ
เดี๋ยวเราเอาคลิปนี้ไปมัดมือชกเจ้าของเขาให้
ใช่ ยังไงคะ
ลดให้หน่อยได้ไหมคะ
มึงเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นโจร
ไม่รู้ว่าคบแฟนหรือเลี้ยงโจรไว้ในบ้าน
ตามนี้ทุกคนออนว่าทุกคนต้องมาดูแล้วทุกคนต้องแบบว่าชอบเหมือนเหมือนที่ได้ชอบ
จริงคือได้อะเบอร์ชัวร์เอาอะไรหลายๆที่มาให้ผมลองดูแล้วแหละแบบว่าเอ้ยชอบที่นี่อยากมาดูดูจากรูปหรือจากที่ถามคนอื่นแล้วเราก็แบบโอเคพอมาดูก็เอ้ยโอเคจริงๆชอบชอบชอบ
เห็นไหมแล้วชอบปะ แล้วยังไงแล้ว
<laughs> ทำไมต้องกดดันผ่านกล้องด้วย
ไม่มันจะได้อยู่ใกล้บ้านแม่เขาที่เขาซื้อบ้านที่หลังเมกาไงแม่เขามาอยู่ตรงนี้แล้วเขาอยู่ตรงนี้มันจะได้ใกล้กันเห็นปะ
จริงเหรอ
มันลงตัวที่สุดแล้วบี
ทุกคนอยากได้ออฟฟิศใหม่กันไหมใช่ทุกคนอยากนั่งในที่กว้างๆดีๆไหมใช่ทุกคนพร้อมที่จะย้ายไปด้วยกันไหมใช่
ไปพี่
เชิญเลยค่ะ
ไปจอง
ไปเถอะเขามีประชุมต่อ
ประชุมไหน
เอกมัย
ทองหล่อเอกมัยห่างจากที่ Element ไนน์เนี่ยสิบนาทีถามลุงไปจากเนี่ยไปทองหล่อเอกมัยสิบนาทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เห็นปะมันดีมากแบบ วันนี้ฉันนะ
ไปเถอะ
ไปไปด้วยแป๊บนึงไปแล้วทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครกำลังหาที่ทำงานหรือว่าหาที่บ้านก็สามารถตามได้ได้ไม่มีผิดหวังบอกเลยคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย
Burning the bridge that keeps us.